ดีค่ะ อีก8 นาทีนะคะ ขอเวลาทุกคนอีก8 นาที เจ๊ตุ่มสวัสดีค่ะ เจ๊ตุ่มพารวย สวัสดีค่ะโสรยาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะพัชรีคนแป้ก็บอกว่า อยู่ก่อนแล้วกันยังสวัสดีไม่ครบสวัสดีค่ะหมูเจ๊ตุ่มสวัสดีค่ะสีอาจมูดชาแนลเอบีสวัสดีครับเอบีทากะสวัสดีค่ะดารินสตอรี่เจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะพัชรีดารินสตอรี่เจ๊ตุ่มสวัสดีค่ะสีอาจชาแนลเจ๊ตุ่มสบายดีบ่าวอาจเจ๊ตุ่มสวัสดีพัชรีคนแป้สวัสดีค่ะเจ๊ตุ่ม เจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะดารินเจ๊ตุ่มพารวยก็หัวใจพลังบวก2 ดวงขอบคุณนะคะ มูดชาแนลเจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะเจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะบ่าวอาจขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ รบกวนเวลาทุกคนอีก7 นาทีนะคะเจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะมูดชาแนล ขอบคุณนะคะทุกคนที่สีอาจบ่าวอาจ เจ๊ตุ่ม ดารินนอนนาบาเบอร์พัชรีขอบคุณทุกคนค่ะที่มาดันให้นะคะ ดารินก็หัวใจพลังบวก3 ดวงพัชรีก็หัวใจพลังบวก2นะคะ มุกแน่ก็หัวใจพลังบวก3 ดวงขอบคุณทุกคนนะคะ เจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะนอนนาปัจจรีคนแป้ยาวไปยาวไป ปัจจรีคนแป้ก็สู้สู้เอบิทากะสวัสดีค่ะมูดชาแนล พัชรีก็หัวใจพลังบวก3 ดวงดารินพี่จอยยังคะยังเลยจ้ะกินกาแฟไปอย่างเดียวยังไม่ได้กินอะไรเลยกับข้าวมันไม่มียังไม่ได้ไปซื้อเจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะชาเขียวสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ บ่าวอาบก็ YouTube 2 อันมันก็เหมือนไปทำนาล่ะค่ะทุกคน เราเขาทำนาเราไปช่วยเขาพอเราทำนาเขาก็มาช่วยเรานะคะเจ๊ตุ่มพารวยก็หัวใจพลังบวก Wi-Fi เจ๊ตุ่มก็ให้น้ำ2 แก้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทุกคนที่ใส่ประแจให้โสรยานะโสรยาช่วยเต็มที่เลยค่ะแต่ถ้ามันไม่มีประแจมันทำอะไรไม่ได้ นอนนาบาเบอร์เจ๊ตุ่มสวัสดีครับบนดาสไตล์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านที่มากด love กดไลค์ให้และมาส่งสติกเกอร์คอมเมนต์ให้อ่านนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์มีค่าค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ71ไลค์13 ล้านดวงตามูดชาแนลก็บอกมนทาสวัสดีสวัสดี ขอบคุณนะคะ น้องสองล้อสวัสดีค่ะน้องแตนคนสวยขอบคุณนะคะสองล้อก็บอกว่าสวัสดีสวัสดีพี่โสรยา น้องแตงกดไลค์ให้แล้วนะคะพี่โสรยาไม่ต้องมาทวงน้องแตงนะคะ ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน5 นาทีค่ะ5 นาทีอีก5 นาทีก็ลงแล้วค่ะขอบคุณนะคะทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ พัชรีคนแปรก็สวัสดีค่ะมนทาสไตล์ดารินสตอรี่นอนนาเจ๊ตุ่มบวกให้แล้วนะคะน้องนอนนากับเจ๊ตุ่มบวกดารินสตอรี่บวกให้คนละหนึ่งแล้วนะคะมนทาสุภาพบุรุษสวัสดีค่ะพัชรีคนแป้สวัสดีค่ะสองล้อจริงใจ ดารินสตอรี่ก็บอกมนทาสวัสดีค่ะ มนทาสไตล์กิจออโต้สวัสดีค่ะพี่สีอาจชาแนลสองล้อสบายดี นอนนาบาร์เบอร์ขอบคุณครับบ่าวอาบก็บอกพี่มนทาสวัสดีดารินสตอรี่สองล้อจริงใจสวัสดีค่ะพี่สีอาจก็ดันสติกเกอร์มาหัวใจพลังบวก2 ดวง55บ่าวอาบก็บอกสองล้อสวัสดีสีอาจก็สู้สู้พัชรีคนแป้ก็หัวใจพลังบวกสวายชาแนลก็หัวใจสีชมพู3 ดวง พี่สีอาจก็บอกสู้สู้มนทาสไตล์ คุณสวายสวัสดีค่ะสวายชาแนลก็หัวใจพลังบวก พัชรีก็ดันสติกเกอร์มาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสีอาจชาแนลก็บอกสวายสวัสดีสวัสดีชาดำสวายทำงานได้แล้วยังค่ะยังค่ะยังไปทำงานไม่ได้ขออีก4 นาทีนะคะปัจจรีคนแป้ลูกโป่ง2 ลูกสวายชาแนลดารินสวัสดีครับ พัชรีคนแป้ก็โทรศัพท์2 อันพัชรีจะไปแล้วไม่ใช่เหรอลูกหนูก็เป็นห่วงอยู่นี่เองสีอาจชาแนลชาดำสวัสดี ชาดำสวัสดีครับพี่ที่อาจสวายชาแนลก็หัวเราะชาดำนะคะ อีก3 นาทีนะคะทุกคนทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ